นี่นาอาทิตย์และเสาร์มีเรื่องมาเล่า
สนับสนุนโดยชุดนักเรียนตราสมอ
มาแล้วเสียงแจ้วผู้จอยืนอยู่หน้า
สวัสดีค่ะ ได้เวลาข่าวถูกใจอะไรอะไรก็ยิ้มได้กับนีน่ากันเช่นเคยนะคะค่ำนี้เราจะมาเริ่มต้นกันที่มุมน่ารักน่ารักของน้องหนูจากเมืองชาละวันไปชมเลยค่ะ
งานคลินิกเสริมสร้างทักษะกีฬาฟุตบอลของอบจ.พิจิตรวันก่อน โอ้โห ปีนี้อบจ.เขางบเยอะนะ เลยมีตังค์ซื้อชุดกีฬามาแจกน้องๆหนูๆกันยกโหลนี่แหละค่ะโอ้ยตายตายนี่กะจะให้ใส่เผื่อโตหรือไงคะเนี่ยโอ้ยดู น้องๆทั้งพันทั้งพัดจนจะเป็นแหนมมัดไม่รู้กี่ทบต่อกี่ทบโอ้ยก็ยังเอาไม่อยู่ค่ะใหญ่เกิน
ใหญ่นิดใหญ่หน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวก็โตค่ะ ต่อกันด้วยเรื่องของน้องเป็ดนะคะ ใครว่าเป็ดบินไม่ไกลไม่ทนแล้วก็ไม่นานคิดใหม่ได้เลยค่ะ
นี่มันเป็ดหรือนกนี้ก็ดูเจ้าสองเป็ดลงน้ำท่วมมาอาศัยอยู่กับพี่อาเซชาวปัตตานีนี่สิคะเลเลมันกลายเป็นของแปลกประจำหมู่บ้านไปแล้วเรนนี่โอ้ยเป็ดบินได้ไม่แปลกใช่มิล่ะแต่ว่าเป็ดบินสูงบินไกลบินนานบินทนโอ้ ยอย่างสองเป็ดของพี่อาเซเนี่ยชาวบ้านแถวนี้บอกเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่เรื่องนี้
อ๋อ เป็นพันธุ์พิเศษของเขานี่เองนะคะปิดท้ายกันด้วยเรื่องของน้องๆเด็กพิเศษที่มารวมตัวกันสร้างสรรค์งานฝีมือไปให้กำลังใจพวกเขากันค่ะ
ใช้ไลสไนเดอร์ไหมคะคุณขาชอบก็เล่นไปที่จุฬาซอย30ช่วยกันซื้อเป็นกำลังใจให้น้องๆผู้พิการจากมูลนิธิ Art for All ทำกันสุดชีวิตเลยนะคะเนี่ยโอ้โหยแม่ช่องสามมาทำข่าวทั้งทีหนุ่มน้อยอาร์ติสนามว่าลูกเสือก็เลยโชว์เต้น cover เพลงณบัดนาวให้ชมสเต็ปเป๊ะที่สุดอะ
แจมแจดำแจมว้าวนบัดนาวนั้นโดนใจ เล่นสวยไม่ยอมฟังใคร มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้วน้อยอยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมลากเลือนให้กลับ
โอ้เก่งมากๆ เต้นเก่งเท่าพี่บี้เลยนะคะ ใครมีโอกาสก็อย่าลืมไปอุดหนุนนะคะ ผลงานของน้องๆเขาด้วยค่ะ เอาละค่ะ พร้อมตอบคำถามกันไหมเอ่ยคุณผู้ชมคะคำถามของเราวันนี้มีอยู่ว่า เป็ดที่บินได้นานเหมือนนกมาอยู่ที่บ้านพี่อาแซเพราะอะไร อีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็ดที่บินได้นานเหมือนนกมาอยู่ที่บ้านพี่อาแซเพราะอะไร ใครทราบคำตอบแล้วก็โทรเข้ามาด่วน เพราะว่ามีผู้โชคดีที่จะได้รับของรางวัลทั้งหมดนี้ได้แค่หนึ่งท่านเท่านั้น วันนี้นีน่าลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
เจ้าของคลิปรับรางวัลด้วยค่ะ
เก็บตก จบแล้วจ้า